สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถหรูจากแบรนด์ บี เอ็ม ดับเบิลยู มานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่คันนี้นะคะพิเศษกว่าคันอื่นๆอย่างแน่นอนค่ะ นั่นก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองสาม ไอ ปี สองพันเก้า นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าความพิเศษของเขาจะมีอะไรบ้าง และน่าสนใจแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ ค่ะมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เริ่มจากไฟหน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ในส่วนกระจังด้านหน้านะคะ ครอบด้วยโครเมียมสีเงินเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ และด้านหน้านะคะ ด้านล่างเขายังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุดด้วยกันเลยค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด ค่ะ ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ และตรงขอบประตูเป็นโครเมียมสีเงินค่ะ เพิ่มความโดดเด่นนั่นเอง ตัวบอดี้ของเขาเป็นทรงซีดานหรูนะคะ มาด้วยสีแดง สีนี้นะคะ เป็นสีพิเศษค่ะ ถ้าหาบนท้องถนนคือไม่มีแน่นอนและเป็นสีเดิมด้วย เพราะว่าคันนี้ความพิเศษของเขานั่นก็คือเคยเป็นรถนำขบวนเสด็จนั่นเองค่ะ ซึ่งใครที่ได้ครอบครองนะคะ ถือว่าคุ้มสุดคุ้มเป็นบารมีแน่นอนและไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ท้ายรถนะคะ ก็จะมีความเรียบหรูนะคะ ในส่วนไฟท้ายของเขาดีไซน์ได้เก๋มากๆค่ะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ และถัดกันมาค่ะ ด้านล่างยังมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุด ล่างสุดเป็นท่อไอเสียแบบคู่ที่ครอบด้วยโครเมียมนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยนะคะ ภายในนะคะคือกว้างค่ะ และเขาก็ยังลึกลงไปอีกนะคะ สามารถขนสัมภาระหรือวางกระเป๋าใบใหญ่ๆได้สบายๆเลยค่ะ มาค่ะ มาต่อกันที่ภายในห้องผู้โดยสารนะคะหรูหรามากๆค่ะ ด้านนอกนะคะเป็นสีเดิมไปแล้วแต่ภายในนะคะเบาะก็ยังเป็นแบบเดิมๆด้วยนะคะ และเกรดคุณภาพเลยค่ะ มาด้วยโทนสีเบจนะคะและเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ ในส่วนของทั้งคันเขาก็ยังตกแต่งด้วยลายไม้วอลนัทเพิ่มความหรูหรานะคะ อย่างในส่วนของคอนโซลกลางเขาก็จะมีหน้าจอมาให้ค่ะ เราสามารถเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆ โดย control ผ่านปุ่มเมนูคอนโซลกลางตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ถัดกันมาค่ะ ในส่วนของปุ่มแอร์นะคะ ตรงนี้เป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระด้วยค่ะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed นั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ มีคำสั่งเสียงมาให้ค่ะ แล้วก็มี Cruise Control มาให้ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะคะ และตรงคอพวงมาลัยนี้นะคะ ก็ยังสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วย นี่เลยค่ะ ปรับขึ้นปรับลงนะคะ หรือว่าเดินหน้านะคะ ก็คือเข้าเข้ากับสรีระและก็เหมาะกับการขับขี่ของเรานั่นเองค่ะ นอกจากนี้ความพิเศษของเขายังไม่หมดนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะคะ นี่เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆ ด้านหน้ามีมาให้อีกเช่นกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นตามสไตล์ของ บี เอ็ม นั่นเองค่ะ เอาไว้ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ด้านหน้าก็ยังมี ช่องใส่ของอีกนะคะ ตรงนี้จะสามารถใส่เอกสารใหญ่ๆได้นะคะ ช่องใหญ่ค่ะ สามารถเก็บเอกสารสำคัญสำคัญได้เลย นี่ค่ะ ด้านหน้าถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆ ด้านหลังจะสวยงามน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ภายในท้ายรถก็หรูหราเช่นกันนะคะ และยังดูโล่งโปร่งสบายนะคะ เพราะว่าเขามาด้วยโทนสีเบจแบบสีสว่างนะคะ อย่างในส่วน legroom กับ headroom ของเจี๊ยบนะคะ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย เบาะก็นั่งได้ถึง สาม ที่นั่งกันเลยนะคะ มี ไอโซฟิก ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้ด้วย ตรงกลางค่ะ ก็สามารถดึงออกมาได้ โอ้โห นี่เลยเป็นที่เท้าแขนขนาดใหญ่นะคะ และยังสามารถเปิดออกมาได้อีกค่ะ วางสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆ หรือจะวางอาหารก็ได้เช่นกันนะคะตรงนี้ค่ะวางแก้วน้ำได้อีกสองตำแหน่งทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากๆ และตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็ยังมีด้านหลังเขาจะมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย ยังใช้งานได้เป็นอย่างดีค่ะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานและก็ใหม่มากๆค่ะ ถ้าใครที่ได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มสุดคุ้มอย่างแน่นอน เบาะเดิมทั้งคันนะคะ อย่างที่บอกว่าคันนี้เป็นพิเศษมากๆที่เคยเป็นรถขบวนเสด็จนะคะ ประดับบารมีไว้สักคันรับรองได้เลยว่า ถ้าใครที่ได้ไปคุ้มสุดคุ้มอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าและยังมาในราคาเบาๆเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้ามพลาดกันเลย ถ้าใครที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถ และทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ OPENROAD ค่ะสำหรับวันนี้เจ๊ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย